พี่เอก
ยังหาไม่เจอ
เอามาเนี่ยตาม
โอ้สวัสดี
พี่ตุ๊กบอกพี่ตุ๊กหาดใหญ่บอกว่าอยากให้พี่ยาใส่เสื้อสีแดงค่ะ
ใส่เสื้อสีแดงพรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เสื้อสีแดง
พรุ่งนี้ใส่สีแดงแน่นอนเออ วันนี้วันนี้ใส่สีนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ใส่สีแดง พี่ยาเป็นคนชอบสีแดง
สวัสดีครับ เอ
ชอบ่ชอบสีแดงนี่คือเพราะอะไรรู้ไหมใครทายถูก
อ
ใครทายถูก
พี่ยาเกิดวันอาทิตย์
ใช่ ใช่ พี่ยาเกิดวันอาทิตย์พี่ยาก็เลยชอบสีแดง
พี่ยาเกิดวันอาทิตย์
อยู่เชียงใหม่พูดเลย
พี่เอกรู้จริงใช่ใช่
อยู่เชียงใหม่นะคะ เป็นตัวแทนของพี่ญาคนลุมที่เชียงใหม่นะคะ พี่จิ๋วค่ะโกโบริ ขอฝากด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม หก สี่ สี่ ห้า ห้า
ไปเลยเชียงใหม่
อยู่ที่กาดสามแยกนะคะ มาเอาหลายครั้งแล้ว
ขายดีไหม ขายดีมาก
ตอนนี้จนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยเมื่อกี้ถ้าไม่มาก็ให้หลานมา
อะไรนะ
ฝากด้วยนะคะ
โอ้ยให้พี่เอกตำส้มตำ
ไม่ต้องกินกันพอดี
ท่านที่อยู่ลำปางอยู่เชียงรายอยู่ลำพูนอยู่เชียงใหม่นะคะ ไม่ต้องมาเพราะร้านพี่ยาคนลุมเยอะมาก ไปซื้อที่พี่ติ๋วได้นะคะโกดังโกโบริ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม หก สี่ สี่ ห้าห้า
นี่อีกเป็นหนึ่งสาขานะครับทุกคน
ขอให้ทุกช่องเลยเอาไปลงให้เขาด้วยนะไป
ครับผม
ไปไหนต่อพี่ยา
ฝากอีก
โอ้ยกินมะนาว กินดูนี่มะนาวเปรี้ยวไหม เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว เปรี้ยวจริงไป
พี่ยาบอกว่านาวเปรี้ยวจริง
กันกันอะไรนะ
นี่ทุกคน น้ำปลาร้าร้านพี่ยาเนี่ย
ไป เออดูดิคนเยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้คนเยอะจริงครับทุกคน
ไปไปตลาดก่อนไหม
ได้ได้ได้
เช้ามาเราไปดูตลาดก่อนว่าวันนี้มีอะไรน่ากิน
ได้อะตลาดลูกค้ารออยู่เยอะเลย
ปากกามาดิปากกา
ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับทุกคนนะอาจจะไม่มีคนภาพ
ปลาร้าขวดละยี่สิบบาท
เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บตักแท้นอจ้า
มีมะนาว ไปเราไปชมตลาด
หลายเพจนะ
พี่ยาพรุ่งนี้แต่งหน้าด้วยนะคะ
แต่งอยู่แล้วแหละเดี๋ยวสวยสู้ตอตอไม่ได้
อ๋อ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาที่ร้านพี่ญาคนรุมนะทุกคน วันนี้คนเยอะมากๆครับ เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไป ดูในบรรยากาศโรงงานพี่ยานะทุกคน ขออนุญาตนะครับผม เข้ามาก็เจอร้านนี้ก่อนเลยครับผม แคบหมูแคบหมูทอดกรอบนะครับผม แคบหมูทอดกรอบ ขออนุญาตนะครับทุกคน ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ใครที่ เข้ามาอยู่ในเฟรมหรือวิดีโอหรือคลิปของบ่าวนิพนธ์ บ่าวนิพนธ์ก็ขออนุญาตเอาไป ลงใน แพลตฟอร์ม ฟ้า แพลตฟอร์มแดงนะครับ ด้วยนะครับผม
เลยเลยเลยบ้านแมคโครมาหน่อย
คนเยอะมากๆนะครับวันนี้
ซ้ายครับบ้านหลังสีฟ้าพี่
ครับผม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมโทรเช็คก่อน
โอ้ ลูกชิ้นนึ่งเหมือนเดิมครับ ขายดีเหมือนเดิมทุกคน อ่า เอฟ ซี รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ แจ้งด้วยนะครับแจ้งข่าวบอกกล่าวด้วย ไหน ตอนนี้พี่ยาอยู่ไหนครับ
เหรอแม่ไม่ พ่ออยู่อยู่บ้านยังเนี่ย แม่อยู่บ้านมา อ่าในตัวตังมีถึงพันพันสามเปล่า ไม่มีเหรองั้นเดี๋ยวฮะ ให้มาพ่อมาส่งตอนบ่ายแล้วกันเพราะว่าเขาสั่งของไว้ตอนเขามาแล้ว
โอ้โหดู มาแต่ละคนแต่ละคันครับ เอฟ ซี
ลองเลยไหม ไปลองเลยไป ไป
มาไม่โนเข้ามาด้วย
เอาเอาเอาใส่เป็นยี่สิบแล้วเราไปตำผสมกัน
ใช่อร่อย
บอกลูกค้าบอกเขาจะได้บอกนี่ลงไปใช้
ใช่
เอาไปไปไปย้อนไปตำส้มตำเลย
พี่ขอปลาร้าปลากระพงหน่อย
ปลาร้าปลากระพงมายกมา ยกมาหลายๆแพ็ค
นี่สำหรับ อันนี้สำหรับหมูแผ่นนะทุกคน หมูแผ่นทอดกรอบ อร่อยอร่อย
นี่ไงหนิงเขามีขายแบบ
อันนี้เป็นขนม ขนมชั้นขนมเปียกปูน
ใครจะซื้อปลาร้ามาเลยนะจ๊ะวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้จะผลิตไม่ทันอีกแล้วถ้าแกกี้บอกว่าปลามันทอดไม่ทันจ้า
โอ้ ขายดีจนผลิตจะไม่ทันแล้วทุกคนดู นี่เป็นแบรนด์ของพี่ยาเลยนะเนี่ย แพ็ค
อ้าวส้มตำเฮ้ย
แพ็คละสองร้อยสี่สิบบาท
แคบหมูแคบหมู ตะลองตะลองทอดแคบหมูให้หน่อยแคบหมูพี่ยาพี่ยาจะมาตำส้มตำแจก
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาอัปเดต ร้านพี่ญาคนรุมนะครับผมมาอยู่โซน น้ำพริกนะครับผมน้ำพริกน้ำพริก โอ้โหนี่ก็จะเป็นตัวแทน แต่ละ ร้านนะครับผมทุกคน วันนี้น้ำพริกออกมาเยอะนะครับ หมูกระจก หลายอย่างครับทุกคน มาเลือกซื้อได้เลยนะครับมีน้ำพริกมากกว่า ผมว่าสามสิบอย่างเลยนะทุกคน เยอะจัด
โอ้แล้วใครจะไปยืนคิดตังค์วะ
อืม นี่ก็เริ่มกว้างขึ้นแล้วนะทุกคน มีหลากหลายยี่ห้อ น้ำพริกนรกปลา นี่ก็อร่อย อ๋อดู พี่ยานี้แกดังมากนะแกไปออกหลายรายการแล้วนะทุกคน บอกเลยดู การันตีโดยจาก ช่องทีวีหรือช่อง YouTube หลายๆช่องนะทุกคน แซลมอนแซลมอน ดูคนโซนนี้นะนี่คือ คนก็จะเริ่ม ออกไป จ่ายตังค์ด้านหน้าเยอะแล้วนะทุกคน แต่อีกส่วนหนึ่งก็มาเลือกอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน น้ำพริกหนังไก่ อันนี้ก็อร่อยนะทุกคน พริกหนังไก่ สามสิบห้าบาท อ๋อมีเท่าแก่กี้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูของเบตเตอร์เลตนะครับ โอ้ปลากระป๋อง เท่าแก่ นี่อันนี้ของแห้ง อ๋อ แคบหมูแบบนี้ก็ไปสามารถไปทอดได้เลยนะครับผม พร้อมทอดได้เลยเหรอ ทอดได้เลยเป็นแคบหมูได้เลย ห่อห่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยก็บอกสามร้อยถามเขา
ใช่เหรออันนี้หมูแผ่นไม่ใช่เหรอครับ
เนี่ยเนี่ยจับได้ถามอันเดียวกันถามก็เมื่อกี้
เหรอ อ๋อ สามร้อยบาท
หนุ่มมายังไหนก็กดไปไหน
เอาไปทอดเอานะครับผม
เอาแข่งกัน
พร้อมทอดได้เลย กุนเชียงหมู ของเบ็ดเตล็ดเยอะนะครับทุกคน ไป เราไปโซน ด้านหน้ากันครับ อ๋อ พร้อมขวด ไปไปโซนด้านหน้ากันทุกคน